มาเร็วๆ15 บาทเยอะนะเนี่ย
ประมาณ2 โลกว่า
มาละใช่
นี่ไส้อ่อนเนี่ยตัวนี้อร่อยนี่กรึบๆเลยนี่
อ๋อ ย่างเนาะ
นี่ไอตัวนี้ก็กรึบนะตัวในเนี่ย
แห้ง
เออ
ชอบไปทุกนัดทุกนัด
ทุกเช้า
เออน่ะทุกนัด
วันเสาร์ก็ต้องไปอีก
เนี่ย
นี่
มันเป็นความสุขไงเดินตลาดนัดอะ
ถ้าไม่ได้จ่ายตังค์มันหงุดหงิด
นี่
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
ไปดูสมัยซื้ออะไรมาเพียบเลยดูแล้ว
เหรอ อ๋อ คือเมื่อกี้แม่ไปไหนมา ตลาดมาอีกแล้ว โอ้โห
เขาเรียกว่าไนท์บราซ่า
ไหนบาซ่าสวรรค์ของสมัย
เออสวรรค์อะไรนะสวรรค์ของนักช็อป
นี่
สวรรค์ของแม่ครัว
สวรรค์ของแม่ครัวแหละแม่ นี่แม่พามารีวิวสินค้าหน่อยคือ FC ต้องรู้นะความสุขของแม่สมัยผมคือการได้ไปตลาดนัดครับผม นะฮะปกติแม่ก็จะมีไปตลาดนัดตอนเช้านะสมัยก่อน
นี่ดูสิเขาทำอะไรอยู่นะดูดิเขาทำอะไรอยู่นะ
9 โมงเช้า อะไรนี่คืออะไรนะ
เชื้อไฟ
เตรียมเชื้อไฟ
มันคล้ายๆอะไรนะ
จะต้มไส้หมู
มันคล้ายๆไม้กวาดทางมะพร้าวอ่ะ
มันเกะกะ
โอ้โห อะไรเกะกะกำจัดทิ้ง
โอ้
อันเก่ายัง
คืออันนี้เป็นไม้กวาดของแกนั่นเองที่กวาดนี่แหละ
คือเริ่มไม่ถูกใจละ
ไม่ถูกใจทิ้งเลย
มันเกะกะมันกีด
เอาไปพาไปรีวิวดิ
เลยกำจัดซะ
นี่สวรรค์ของนักช็อป
นี่ได้อะไรบ้าง
นี่
เอารีวิวดิอะไรบ้างอ่ะ
พริก
เดี๋ยวขอมางี้นะ
อันนี้คือ
ขอแสงหน่อย
พริก โอ้โห อันนี้คือพริกนะคะแล้วทำไมเอาแต่เม็ดเขียวไม่เอาเม็ดแดงบ้างอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
ถ้าตำไม่เขียวมันจะสวยเขียวสวยดิ
อ๋อชอบสีเขียวไม่ชอบสีแดง
แม่ตัวนี้แม่ซื้อมาเท่าไหร่
15 บาท
โอ้
ครึ่งโล โล 30
15 บาทเยอะนะเนี่ย
เยอะไหม
เยอะ
ซื้อตลาดแล้วก็แพง
นี่ อันนี้ FC ครับนี่15
เออ
บาทของบ้านเรา
ครึ่งโล
15 บาท
อีนี่10 บาทเนี่ย2 ถุงเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยนะ
ตามด้วยชิ้นที่สอง
ทีละอย่างชิ้นที่สอง
อันนี้
ตัวนี้ 10 บาท
มะละจีน
10 บาทแอดน้อยเคยซื้อในตามห้างเท่าไหร่
โอ้ตามห้างมันลูกใหญ่กว่านี้ไง
ไม่ต่ำกว่า30ป่ะวะ
อันนี้มันลูกน้อยอ่ะ
กำละ5 บาท
ดูจำนวนอ่ะ
มันโตแล้วป่ะนี่ มันโตแล้วเหรอนี่
มัน นั่นในเถาปลายเถาเขา
อ๋อไปแถวไปแถวนะคะก็เลยได้ในราคาที่ถูกมากๆกำละ5 บาท
ถ้าในห้างก็ตก20-30เคยเห็นมันเขียนอยู่
โอ้ ก็คงประมาณนั้นแหละ นะอ่ะ
อ้าว
ต่อไป
ชิ้นต่อไปแม่
โอ้อันนี้เนี่ย
ผักกาดเขียว
ชอบมากเลยอันเนี้ย แกงส้มอ่ะอร่อยมากผักกาดเขียวอันนี้ขอทายว่า10 บาท
อืม
<laughs> 10 บาทนะคะ
อืม เพราะว่ามีช่อหน่อยเดียวเนาะ
ผักกาดเขียว คือแกงส้มอ่ะอร่อยมาก
อันนี้
อืม
มันจะขมขม
20
อืม ชิ้นต่อไป
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
หัวตาล
โอ้
<laughs>
แกะออกมาดูหน่อยดิ
เอาแล้วอันนี้เรามาทำมาเอาอะไรมาน่ะ
จะมาหั่น
อ่ะ
เดี๋ยวดิ
ต้มจิ้มน้ำพริก
ไปก่อน
อ๋อ
อือหือ
อันนี้มัน
ลูกสวย
มีเม็ดหรือยังอะ
เม็ดอ่อนๆ
เม็ดอ่อนๆบอก
ๆกำลังอ่อนเลยเนี่ยถ้าฝานออกมา
นี่ก็คือลูกตาลนะ
นี่ดู
ฝานปาดเอาหัวอันนี้ออกเนี่ยแล้วก็เฉือนอ่อนๆต้มกะทิ
ต้มกะทิ
จิ้ม
อืม
กิน
น้ำพริก
อืม
กับน้ำพริกแดงเนาะ
พริกแดง
อืม
มันก็จะรสชาติแบบว่า มันฝาดฝาดหวานหวานๆ
อืม
บอกไม่ถูกเนี่ย แกะเอาตรงนี้ออกเนี่ย แกะเปลือกมันออกเนี่ยก็เฉือนเฉือนเฉือนแล้วก็เอาตรงอ่อนๆมันเนี่ย แต่นี้เม็ดมันน่าจะยังกินไม่ได้เนาะ
อืม
อ่อน
จาวตาลที่เขาเรียกว่าจาวตาลนี่มันยังอ่อนอยู่
นี่ปลาทู สองเข่งร้อย
เดี๋ยวก่อนแม่
นี่โอ้โห
เดี๋ยวเอียนเนี้ยแม่ซื้อมาเท่าไหร่
ให้ถ่าย
อันนี้ 20
20 บาท
โอ้
โอ้โห
อืม
น่าจะถึง10ลูกอยู่นะ
เช็คที่กิโล
ประมาณ 2 โล
เขา
โอ้โหเฮ้ย
จับใส่ให้จับใส่ให้
สอง ประมาณ2 โลกว่า2 เกือบ 3 โลแล้วเนี่ย20 บาท
โอ้โห อันนี้เจ้าสมุทรหรือเปล่าเนี่ย
อืมชิ้นต่อไป
นะ
ปลาท
ปลูาโอ้
อือหื อ
ปลาโฟแล้วอันเนี้ย4 ตัว ตัวใหญ่มากๆ
สี่ตัวร้อย
เนื้อฟูๆเลย เข่งละเท่าไหร่
อันนี้
50
มันถ้าซื้อเข่งเดียวมันเอา55
อืม
อ๋อ
สองเข่งร้อย
อื
อ๋อ
ม
2 เข่งร้อย ก็ตกเข่งละ 50 บาท
อืมเทียบ เอางี้น้อยคุณลองเทียบกับขนาดหน้าท่านดิ จะได้รู้ให้ FC รู้ว่า
มันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วไง
50 บาท มีขนาดเท่าไหร่
ใหญ่กว่าอยู่แล้ว
หมายถึงหน้าท่านเปล่าวะ
เออ ปลาใหญ่กว่า
50 บาทเนาะ
เออ เนื้อมันฟู ตัวใหญ่นะเนื้อฟูมากเนี่ยดูด้านข้างสิ
อืม อืม
เออ เนื้อเขาฟูมาก เนื้อเต็มอิ่มเลยทอดกรอบ
อืม เอาหกอีก
ๆ
อันนี้ไส้หม
เนื้อูแน่นๆเนื้อแน่นๆ
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้รีวิว อันนี้ยัง
อืม
อันนี้ยัง ปลาต่อกันที่
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ต่อไปจะต่อด้วย เมนูที่สมัยชอบที่สุดและซื้อบ่อยเกือบทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นเสาร์ตอนเช้า ตลาดบ่ายตลาดเย็นแกจะต้องเอามาตลอดเลยนั่นคือเมนูเด็ดของแกครับ
ต้ม
ต้มไส้หมูใช่ไหมแม่
<laughs> นี
อ้าวแอดน้อย่ดูดิหมูอ่ะเปิดดูชมหน่อย
ไส้
อันนี้เขาต้มมาให้เราแล้วไหม
ต้องเขาลวกมาแล้วแต่เรา
ลวกมาแล้ว
ลวกมาแล้วโอ้โ
ต้องมาต้มใหม่
อืม
ห อันนี้เป็นไส้ใหญ่มันบอก
โอ้นี่ไส้อ่อน
ไส้ตูด
ไส้ตรงตูดบอก
มันกินปุ๊บปุ๊บ
คำว่าไส้ก็ผ่านมาหมดเลย
อ๋อและอันนี้ก็คือไส้
อันนั้นมีไส้อ่อนอยู่เห็นไหมกลางๆนู่น
ไม่ใช่ที่ไหนล่ะ
นี่
หน่อย
ไม่ใช่
นี่
อ๋
ไส้อ่อนเนี่ยตัวนี้อร่อยนี่กรึบๆเลยนี่
อ ย่างเนาะ
นี่ไอตัวนี้ก็กรึบนะตัวในเนี่ย
ไส้ย่างเนาะ
มีหน่อยเดียว
ทำไส้ย่างเนาะ
โอ้โห เมนูอะไรเดี๋ยวนี้
อันนี้กี่บาทเนี่ย
40
40 บาทโอ้
มันโลละ70
ก็โอเคเนาะสมน้ำสมเนื้อ
40 บาทได้หม้อเบลเลอร์เนี่ยต้มอ่ะ
โอ้ได้หลายเมนูแม่จะขนทำทีเดียวนะ
เออ
ได้หลายรอบ
โอ้มันไม่หลายรอบแล้วขี้เกียจทำหลายเวลา
โอ้โห
แล้วก็นี่ก็
คือทำ
อืม
คืออีกหนึ่งของชอบของสมัย ก็คือ
หมูหัวไอ้คอหมู
หมู คอหมูบ่
อืม
โอ้คอหมูน่าย่างแท้เด้นี่
คอหมูสามชั้น
อืม
เอาขอดูหน่อย
นี่คอหมู ประมาณว่าเป็นเนื้อติดมันเนาะ
อืม
เพราะว่าสมัยต้องมีความมันนะคะชอบกินมันเป็นชีวิตจิตใจ
นี่ คือแม่เขาจะเลาะเนื้อออก
เออ
เนี่ยเนื้อ
กินเนื้อมันแข็ง
เนี่ยไว้ผมพอแกจะเล่นเฉพาะเปลือกมัน เฉพาะหนังกับสีขาวๆสมัยชอบเอาไปดูดเล่น
ขาวๆมันๆนะ
นะฮะ
อันนี้โลนึงปะ
อืม
เท่าไหร่อะ
150
150นะคะทุกท่านค่ะ
ราคามาตรฐานเลยเนาะ
ราคามาตรฐาน150 บาท
ไม่มีถูกแพงกว่ากันนะ
เออ แล้วก็นี่เลย
20 บาทลูกละ 20
ฟักทอง
ฟักทอง20 บาทโลนึงเนาะ
อืม ไม่เขาขายเป็นลูก
20 บาท อ๋อขายเป็นลูกเลยเหรอ
อืม
ก็น่าจะประมาณโลนึงเนี่ยอันนี้จะกะจะทำเมนูอะไรเนี่ยฟักทอง
ซื้อมาไว้งั้นแหละมาไว้ผัด
ผัดก็ได้
เอาไว้โกโก้ไว้โกโก้ ผัดก็ได้ ได้ทั้งหวานทั้งคาว
ถ้าของแม่ก็คือถ้าผมชอบแม่ผัดใส่อะไรแม่ ทุบพริกใส่หน่อยเนาะแล้วก็ ใส่ใบโหระพาเหรอ
อืม
อืม อันนี้เขาเก็บของเขาเลยเนี่ยเขาจะมีแอบของเขาไปใส่ตู้เย็น
อ่ะ เตรียมแช่เตรียมแช่
อืม
และนี่ก็คือ
ถั่ว3 กรัม 20
3 กรัม 20ถูกไหมโหถือว่าถูกนะเนี่ย
มีแค่นี้แหละเขาเหมาให้
รอ ถือว่าถูกนะ
อืม
3 กรัม 20แสดงว่าปกติเขาคงขายกรัมละ10 บาทนั่นแหละ
อืม
แต่นี้มันเหลือแค่3 กรัมใช่ป่ะล่ะ
ไปขอต่อเขา
อืม
โอ้โหไปต่อเขาอีกนี่
บอก 3 กรัม 20 ได้ไหมบอกได้เอาไปเลย
อืม
นี่
มีแค่นั้นแหละ
คือเขาอยากกลับบ้านอยู่แล้วว่าสั้น ของหมด จะได้หมดหมดไป
แสงไม่มีเลยปะ
ไปหาไหนได้ตลาดเลยกำนี้น้อย
ถั่วฝักยาว 10 บาทมีอยู่ประมาณ3-4
อืม
เส้น
กินไหมล่ะกินก็แบ่งเอาไปกำนึงน่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร
ไปฝากเดียวก็พอ
มีอยู่ และเมนู
จะเอาไว้ผัด
พร้อมทานเลยก็คือ
ไก่ทอด
ไก่ทอด ไก่
ไก่ทอด
ไก่
ทอด
แป้ง เออ
อันงวดนี้แม่ได้เนื้อมาจริงถูกไหม
ไก่ชุบแป้งทอด
อืม
ได้เนื้อมาถูกป่ะ
อืม
ปกติแม่จะที่แม่ชอบกินคืออะไรไก่มันอะ
อีนี่ช่วงขา
นี่เชี่ยวขา
อืม
โครงไง
เออ
โครงละ20 บาทอะที่มันเป็นโครงทั้งตัวเลยอะ
ใช่ แล้วก็อะไรแม่ที่แม่ชอบกินไก่มันนะไก่ทอดอะ
อืม กินโครง
คอไก่ คอ
เออคอ
เออ
คอหัวมันอะทอด
สามคอเท่าไหร่ที่แม่เคยซื้อกินเมื่อก่อนเฉพาะคอ
20
สามคอ20เนาะ
อืม
เออ คือไอเมนูไก่ทอดนี่นะ ไอความรักลูกของแม่แกเนี่ย แกจะเอาพวกเนื้อ แถวอกแถวขาของไก่ให้ผม แต่แกจะไปซื้อซี่โครงไก่โครงละ20
แทะกินกระดูก
ไก่ทอดแทะกิน หรือไม่แกจะเอาเฉพาะส่วนคอที่มีหัวมาเนี่ย3 คอ20แกบอกแม่กินอันนี้ก็อิ่มแล้วมึงเอาไปเถอะเนื้อเหมือนกันนะ <laughs> สุดจริงๆเลยฮะ
ชอบแทะกระดูก
แม่ก็ชอบแทะกระดูก
อืม
อันนี้ก็คือการจ่ายตลาดนะคะ
อืม
ได้มาประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อที่จริงอ่ะบ้านป้าแป๊วก็ฝากซื้อเหมือนกันนะ
อืม
มาไม่ทันดูว่าเขาฝากซื้ออะไรเขาฝากซื้ออะไร
ไส้หมู
ไส้หมูป่ะอ๋อ
อ๋อ
ไม่มีกับข้าวเย็นกินตะแดง
อืมที่หิ้วไปเมื่อกี้เล่นถุงนี้ไปแหละ
อืม
ไอ้ถุงไส้หมูไป
อืม
เขาเอามาคนละถุงเหรอ
คนละครึ่ง
อืม
อ๋อแล้วก็นี้กับข้าว
เลย
เฮ้ยแม่จะต้มอย่างเดียวหมดนะเบื่อนะ
สำเร็จรูปใช่ไหม
อืมนี่
อันนี้อะไรอ่ะ
แกงหมูเทโพอยาก
แกง
อืม
กิน
เทโพถุงละ
โอ้
20
นี่คือแกง
20 บาทถุงใหญ่อยู่นะนี่
ดึงออกมาให้เห็นภาพหน่อย
ถุงใหญ่อยู่นะแกงเทโพถุงละ20เนี่ย
ดึงมาเลย
แต่ตอนหมูไม่ค่อยมีอะไร
มีแต่น้ำเจ้าประเดิมใช่ไหมญาติ
<laughs>
ของเมียสวยเนี่ย
เจ้าเดิม
อืม
ญาติพี่น้องแม่น่ะ
อืม
นี่ถุงใหญ่อยู่นะ20 บาทอะ
นี่
ถ้าในเมืองก็ขายประมาณ
มีเจ้าเดียวนี่เนี่ยได้เยอะถุง20
อืม นี่ถุงละ20 บาทนะ FC แถวบ้านมีมั้ย
30 40 บาทเนี่ยถ้าในเมืองนะ
แถว อืม
แถวนี้ยังหากินได้อยู่ 20 บาท
แถวในเมืองก็ 30กับ40เนาะ
ใช่ แล้วก็มีขนมหวานนะจ๊ะตบท้ายด้วยขนมหวานกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานด้วยเมนูถั่วเขียวต้ม
อืม อืม
3 ถุงเลยถั่วเขียวต้ม3 ถุง20บ่
ถุง5 บาท
อ๋อถุงละ 5 บาทบ่โหถูกนะเนี่ย
โอ้โห คุ้มอ่ะ ผมอันเดียวก็อยู่แล้วที่เคยลองอ่ะ
มีเจ้าเดียวเนี่ยถุงละ5 บาท
อืม
อ๋อ
น้องนั่นถุงละ10
คุ้มนะเนี่ย
อืม คุ้ม
ก็พอกินอิ่มพอดี
อืม
สุดยอดเลย นี่ก็คือรีวิว ห้างสรรพสินค้าของแม่บ้าน
อืม
<laughs>
ที่ชอบไปทุกเย็น
ที่ชอบไปทุกนัดทุกนัด
ทุกเช้า อืม
นะทุกนัด
วันเสาร์ก็ต้องไปอีก
นี่
ไปซื้อพริกแห้ง ก็หัวหอมไม่มีกิน
อืม
อืม
มันเป็นความสุขไงเดินตลาดนัดอะ
อืม ถ้าไม่ได้จ่ายตังค์มันหงุดหงิด
นี่
นี
ไม่ได้ใช้ตังค์มันจะคันมือ
่ ครับผมไม่รู้จะเอาเก็บไว้ทำไมใช่ไหมแม่
เออเดี๋ยวก็เป็นโรคโควิดกันละ
นี่
เออ
<laughs>
กลัวไม่ได้ใช้
เออ
ผมไม่ได้ใช้
ใช้มันซะดีกว่าแต่อย่างน้อยการใช้ของแม่มันก็คุ้ม
<laughs> อืม อืม
มันก็คือ
เพราะเอามากินลงท้องอย่างเนี้ย
ได้กินทุกอย่างแหละ
อ่า
ไม่ใช่ซื้อทิ้งซื้อขว้าง
นี่
อ่า
ปลาทูนี่แม่ไม่ช่างกินนะเนี่ย
เออ
จะกินก็กินแต่หัว
อืม
แทะ
เนื้อไว้ให้ลูก
เออเนื้อไว้ให้ลูก
แม่มันน่าต้มเนาะ
อืม อืมต้มก็อร่อยเนี่ยดูเนี่ย
อืม
ต้มยำอะเนาะ
อืม
เนื้อเป้งๆเนี่ยโห
ต้มยำปลาทูซดน้ำ
เนาะ
คล่องคอ
อีเจ้านึงไม่เห็นว่าซื้อไอ้นี่ไปแล้วเนี่ยจะไปเอาอีกอะโอ้โห
อืม
แต่มันเป็น
ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าเหรอ
ตัวเท่ากันเนี่ยแต่มันเป็นปลาทูตาใหญ่
อ๋อทำไมอะ
อืม
เข่งละ35
แล้วตาใหญ่กับตานี้มันต่างกันไงอะ
เท่านี้แหละ อีนี่มันกินอร่อยกว่าไง
เออ
หรือมันจะเหมือนกันวะ
ไม่รู้แล้ว
ซื้อแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าซื้อของอ่ะถ้าเราซื้อร้านแรกแล้วอ่ะเราเดินไปอีกนิดเราจะไปเจออีร้านที่เราโอ้ยอันนี้ดีกว่า
อืม
แล้วต้องด
เออู
ให้ครบก่อนแล้วค่อยไปซื้อ
แต่บางทีถ้าจะดูให้ครบนะ
อ่า
เดี๋ยวเราหมายตาไว้แล้วเนี่ยร้านนี้มีเดี๋ยวกูเดินดูให้รอบก่อนกลับมาอีกทีร้านนั้นอ่ะหมดแล้ว
หมด อืม
มันเป็นอย่างนั้นไง
เป็นเหมือนกันไหมแม่
<laughs> ก็เอาเป็นว่า
เอาไว้ทอด
ซื้อแล้วก็ซื้อไป
อืม อ่ะโอเคคลิปรีวิวนี้เดี๋ยวจะยาวและนานเกินไปขอบคุณมากนะที่ติดตาม วิถีชีวิตของพวกเรานะครับเนาะคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆจะทำคลิปให้ดูกันต่อไป จากช่องแดกเด้อครับสวัสดีครับ
อย่ามาลานะ แม่นเขาบ่ซอบ อย่ามาลานะ อย่ามาลานะ ซอบอย่ามาใกล้